ไปทัวร์คอนเสิร์ตพี่เขาก็จะเหมือนไปดูครับช่วงช่วงกลางวันเขาจะพักอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ครับ
ใช่ใช่แล้วเขาก็เหมือนโดนผีอำพี่ที่ห้องนั้น
อืมคือ
ที่ห้องของเขา
ใช่
คือพี่การโดนก่อนใช่ไหมครับ
ใช่พี่การโดนก่อนผีอำ
ครับ ครับ
เขาบอกโอ้ยนอนไม่ได้เลยแบบว่าโดนแบบใครไม่รู้มาเดินมั่วซั่วไปหมดอยู่ในห้องอะไรนี่ครับ
ครับ
อืมแล้วแบบเขาก็แบบเนี่ยเขาก็เหนื่อยอะพี่ <laughs> เขาเหนื่อย
ครับ
อ่า
พักผ่อน
ไม่ได้พักผ่อน
ใช่ใช่แล้วเสร็จทีนี้พอมาช่วงแบบค่ำๆ
ครับ
ใช่ใช่ผมก็แบบไปคุยเลยเขาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรแบบนี้ครับแล้วเขาแบบก็เล่าให้ฟังอะไรเนี่ยใช่แบบผมก็เลยแบบแลกห้องกับเขา
อ่า
ครับ
ใช่ใช่
พี่บอลเลยสลับกับพี่การเลย
ใช่
สุภาพบุรุษนะน้องซัน
สุภาพบุรุษมาก
สุภาพบุรุษด้วยความสุภาพบุรุษ
ครับ ครับ
<laughs> ก็เลยแลกห้องกับเขาว่าอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอยู่แทนก็ได้ครับห้องนี้แล้ว
โอ้โฮแน่นอนมาก
อืม
อ่าแล้วพอเล่นคอนเสิร์ตเสร็จหลังจากคอนเสิร์ตผมก็แบบไปนั่งชิลกับพวกพี่ๆในวงดนตรีด้วยกัน
ครับ
ครับ
ใช่ครับพอชิลอะไรกันเสร็จช่วงประมาณตีสามได้ครับ
ตีสาม
ใช่พอตีสามเสร็จแล้วผมก็กลับมานอนห้องครับพอหลังจากได้นอนแล้วสักแป๊บนึงก็นั่นแหละครับพี่ feel feel เดิมเลยแบบมาแบบครึ่งหลับครึ่งตื่นเลย
ครับ กึ่งหลับกึ่งตื่นก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็วี๊ด แล้วก็
อืมมีเสียงวีดใช่ครับ
มีวีดเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ใช่ใช่วีดที่หูเนี่ยครับ
ครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็เห็นแบบผู้ชายร่างแบบใหญ่ๆเลยพี่กำยำแบบเหมือนแบบผู้ชายอกสามศอกอะพี่แ
ครับ
ครับเหมือนคนโบราณนะครับ
ต่ก่อน เหมือนคนโบราณ
ครับ
ใช่ครับผมก็ยืนอยู่ตรงปลายปลายเตียงอะพี่
ครับ
ใช่ครับแบบยืนแบบเข้มเลยแบบ
เขามาทำร้ายเราหรือเปล่า
อืม ไม่ไม่ไม่ครับเขามายืนแบบยืนดูเฉยๆเลยเนี่ยครับ
ครับ
ใช่แล้วแบบมาแบบครึ่งตัวพี่
ครับ
ใช่
โอ้โฮ
ท่อนล่างไม่มีอ่ะ
<laughs> ท่อนล่างไม่มี
ครับ น้องซันรู้เปล่าว่าตรงบริเวณแถวๆโซนที่น้องบอลเล่าให้ฟังเนี่ย
เฮ้ยขนลุกเลย
ครับผม
ก็คือในครั้งอดีตเนี่ยเป็นเหมือนกับอ่าเส้นทางเดินรบ
ครับ
เส้นทางเดินทัพบ่อย <coughs> ในหลายๆจุดจะมีพวกเรื่องราวในประวัติศาสตร์ในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
ครับพี่
หลายๆที่เลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วตรงที่พี่บอลอยู่อาจจะเป็นจุดที่แบบเคยมีการสู้กัน
ใช่ครับ
อ๋อซึ่งนั้นคือเส้นทางเดินรบกันนะ
ใช่ครับจะมีหลายที่เลยครับ
อืมครับพี่
ครับ
ก็เห็นแบบครึ่งตัวแล้วแบบผมก็กลัวเลยแบบผมนอนไม่ได้เลยวันนั้น
ครับ ครับ
สรุปพี่บอลก็นอนไม่ได้เหมือนกัน
ผมผมไม่นอนใช่ใช่ผมไม่นอนเลยครับผมเห็นแล้วมัน
พี่บ น้องบอลนึกในใจกูไม่น่าเปลี่ยนห้องเล
<laughs> ใช่ก็ทำให้ผมแบบว่าอืมผมเชื่อแล้วแหละว่าแบบมีมีจริงๆอ่ะ
ย จริงๆน่าจะเชื่อตั้งแต่กุมารแล้วนะ
<laughs> โอ้
ฮะ
แล้วแล้วผมก็ไปเล่าให้พี่การฟังโอ้โหเป็น
ครับ
แล้วพี่กะ
ไงล่ะพี่การบอกเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เจอแล้วเนี่ย
โอ้โห
เจอเขาก็เจอ
พี่การพี่การ ตอนพี่การเจอพี่จพี่การก็เจอเป็นผู้ชายร่างใหญ่เหมือนกัน
ใช่เขาบอกเขาเจอผู้ชายเหมือนกัน
ฮะ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่น้องซันรู้เปล่าแล้วว่าไม่ใช่เจอแค่ตรงนั้นนะ
ฮะ
ยังมีอีกนะ
พี่ทำไมเจอเยอะจังเลย
ครับ
เห็นบอกว่าเจอที่แถวพรหมพิรามด้วยใช่ไหมครับ
ครับพี่ไอ้นี่โหดโหดเหมือนกันครับ
โอ้โห ครับ
ผมพิรามนี่ก็ เรื่องเล่านี่ก็ตามที่พี่ก๊อตก็เคยไปสัมผัสมาใช่ไหมคือช่วงนั้นผมก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ ครับครับ ครับ
ใช่ครับผมก็เหมือนเจ้าภาพเขาก็พาไปนอนแบบรีสอร์ทหนึ่งอะครับพี่
ฮะ
ที่อยู่แบบในอำเภอแบบนั่นแหละครับก็เหมือนรีสอร์ทอ่ะมันก็จะอยู่เหมือนบนเกาะเกาะหนึ่งครับ
ครับ
ใช่แล้วมีแบบเราต้องข้ามน้ำข้ามอะไรไป
อ่า
อื
ใช่ใช่เหมือนแบบ
มครับ
เป็นรีสอร์ทร้างเลยนะพี่
อืมผมพอนึกออกแล้วครับ
<laughs> แล้ว
ผมพอนึกออก
ใช่ครับ
ครับครับ
นะ
พอพี่
ครับ
คุ้นๆใช่ไหมครับแล้วนี้พอข้ามอะไรกันไปเสร็จครับบรรยากาศโอ้โหมันคิดในใจแล้วอะพี่ว่าแบบต้องมีแน่
ครับ มีนะมันจะคิดในใจแล้วใช่ไหม
มีแน่ๆบรรยากาศมันชวนเนาะ
ๆคือ ช่วงนั้น ใช่ช่วงนั้นมันเป็นแบบว่าโควิดพอดีพี่
ครับ
ครับ
แล้วรีสอร์ทแบบมันปิดปิด
ฮะ
แล้วเขาเปิดเพิ่งเปิดรับให้พวกผมอ่ะ
ครับ
เป็นเป็นทีมแรก
ครับ
ใช่ที่เข้าไป
เข้าไปที่ที่โรงแรม
ฮะ
ใช่เข้าไปพอแบบเดินทางพักผ่อนอะไรกันเสร็จตอนนั้นประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงครับ
นั้น
ครับ
ครับ
ก็เริ่มเหนื่อยแล้วก็นอนพักไปไม่ได้สนใจแล้วพี่ตอนนั้นก็นอนพักไปสักพักหนึ่งก็มีอาการเดิมเลย
กึ่งหลับกึ่ง
ครับ
กึ่งหลับกึ่งตื่นพี่
ตื่น
แล้วก็วี
วีด
วิ
ดครับ
มาสักพักเจอผู้หญิงอยู่บนหัวเตียงอะพี่
อืม
มากระชากหัวผมผมแบบเนี้ยปื๊กปื๊กปื๊กแบบเนี้ย
โอ้โฮ
แล้วผมแบบ
แล้วก็
อะไรอะไรวะเนี่ยบอก
แล้วก็บอ
เออ
แล้วเขากรี๊ดอะพี่เขากรี๊ดอะกรี๊ดใส่หัวเลยพี่
กว่าเหมือนเดิม บอกว่า เอาบุญ
เหรอ
ครับ
แล้วกระชากผมแบบโอ้โหมันผมนี่ขนหัวลุกเลยแบบ
ครับ
อะไรวะเนี่ยมากระชากหัวแบบผมว่าไม่ไหวผมนอนเหนื่อย
ครับ
อืมผมก็พยายามแบบเฮ้ย
ขัด
ฝืนอะพยายามอืม
อารมณ์แบบช่างแม่งว่ากูง่วงแล้ว
ใช่
เออ
มันไม่ไหวแล้วมากระชากหัวแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดแบบกรี๊ดแบบเสียงน่ากลัวมากอะพี่
<laughs> นะ ครับ ครับ
อืม
คิด
โอ้โฮ
แล้วเขาได้พูดอะไรไหมฮะว่าแบบ
ไม่ไม่พูดครับรอบนี้ไม่พูดครับ
อื
ใช่
ม
แล้วก็นั่นแหละพอตื่นมาผมไปดูแบบบรรยากาศรอบๆนอกอะพี่
ครับ
แล้วแบบตรงหน้าต่างอะ
ฮะ
มีต้นโพต้นใหญ่เลยพี่
ครับ
ใช่
ที่ตรงหัวพี่พอดีเหรอ
อ่าอยู่ตรงหน้าต่างพอดีตรงกับประตูทางเข้าอะครับ
อ๋อ
โอ้โฮ
ใช่ใช่
จั่วแจ็กพอตเลยนะ
แจ็คพอตเลย
แจ็คพอตเลยครับพี่
นี่คือเป็นคนโชคดีมากเลย
ได้ห้อง ห้องฮันนีมูนซีทเลยเปิดปุ๊บเจอต้น
โอ้โห
เจอต้น
โพเลย
แล้วหลังจากนั้น
โพเลย
ครับ
ผมรู้ไหมครับทำยังไงครับพี่
ยังไง
ทำยัง
ผม
ต่อครับพี่
ไงครับ
วิ่งออกเลยครับ
ครับ
<laughs> วิ่ง
ออกจากห้องเลยฮะ
ใช่วิ่งออกจากห้องเลยแล้วพี่แมวพี่แมวก็นอนแบบเฮ้ยรอด้วยรอด้วยโคตรตลกเลยกลับกลายเป็นแบบเป็นเรื่องตลกใช่ครับแต่กลัว้จริงๆผม
<laughs> โอ
ฮะ
แบบไม่ไหว
แล้วคนอื่นเขาเจอกันด้วยไหมครับ
อืมคนอื่นไม่ไม่เจอครับเขาก็นอนแบบหลับเป็นตาย
อืม ครับ
<laughs> ใช่แล้วผมก็ไป
เป็นคนที่โชคดีมาก
โอ้ครับ
ไปที่ห้องเพื่อนบอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะแม่งเจอผีว่ะ
ฮะ
พี่แมวงงเลยคราวนี้เอาไปจะแล้วไม่รอกูเลย
ใช่ใช่แล้วที่พี่ก็นะคือผมหอบขนมไปหมดเลยว่าพี่พี่แมวไปแล้ว
โอ้ยังยังมีอารมณ์
<laughs> อย่าเอาขนม
ใช่
หอบขนม
ไปด้วย
ผมห่วงขนม
อะนะ โอ้โฮ
พี่บอกว่าไม่ห่วงพี่มึงเลย
ครับโอ้โฮ
แต่ตลก
เห็นว่าพีคสุดๆเนี่ยเรื่องนี้คือมีคลิปให้ดูด้วยเหรอ
ครับพี่ ไอ้นี่ผมว่ามันเป็น feel เหมือนเป็นเรื่องตลกนะแต่มันไม่ตลกอะพี่
อุ้ย
อืมแต่พี่ต้องดูเองดีกว่า
อ่าเขา
ครับ
ใช่ครับ
ฮะ
มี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 ให้ดูด้วยไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ
ไหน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 
ทีวีมันเปลี่ยนช่องเองครับพี่ทั้งๆที่ผมแบบว่าถอดฐานรีโมทอะไรออกหมดแล้วครับพี่
อืม
ครับ ท้าทายท้าทายครับ
ครับ ส่วนควันที่เป็น
เออ
เปลี่ยนช่องเองพี่
เปลี่ยนจริงว่ะ
<laughs> แล้วสักพักหนึ่งเสียงก็อยู่ๆแม่งเพิ่มเองอ่ะพี่
ครับ
ใช่ครับ
โหนี่หลอนเลยนะน้องบอลคือไม่ได้นั่งทับรีโมทด้วยใช่ไหมครับ
หลอนครับพี่ ออถอดฐาน
ถอดออก
ถอดถ่าน
รีโมท
เลย
ออกแล้วเหรอ่ะ
ออกหมดแล้วครับพี่เนี่ยอยู่ๆว่าผมท้าไปแล้ว
ครับ
มันก็ดับเอง
ครับ
นะเสียงพี่แมวเมื่อกี้
อันนี้คือเป็น ที่พักเหรอครับ
เป็นที่พักครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับพี่
อ๋อ
สุราษฎร์
ใช่ครับแล้วอยู่ๆก็เปิดขึ้นมาอีกครับพี่ยังไม่จบครับ
บ้านผมเลยนะเนี่ย ครับ อ๋อจะไม่จบ
โอ้ยังไม่จบก็คือยัง
ครับ
<laughs> ใช่
ยังเปิดขึ้นมาอีกอะ
ใช่ครับ เนี่ยครับ ใช่
แสดงว่า
มาจบที่ภาพนี้พอดี
ดวงวิญญาณตนนี้เขาคงอยากดูรายการโปรด
<laughs> เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ครับ
บ่อยไหมครับเจอไอในห้องเนี่ยครับมีเรื่องแปลกๆบ่อย
บ่อยมากครับพี่แล้วแบบ บางทีแอร์เปิดปิดเองแบบเนี้ยแล้วผมย้ายย้ายห้องแล้วแล้วก็ต้องมาเจอแบบเหตุการณ์นี้อะพี่แบบ
ครับ ครับ
เปิดปิดเองแบบจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ย้ายห้องแล้วก็ยังเจอละ
ครับ
ใช่
มีอัปเดตบ้างมีเช็คข่าวต่อไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นไหม
อืมก็มี search ครับ
ครับ
search search เข้าไปบอกโรงแรมนี้เป็นยังไงแบบเคยมีเหตุการณ์อะไรเขาก็มีนะพี่
อ่
แสดงว่าคนไป
คือเขา
า
ก็คือเคยเจอ
เขาเคยเล่าใช่เขาเคยแบบมีคนแบบลงในพันทิปอะไรเนี่ยครับว่าแบบโรงแรมนี้แบบ
ครับ ครับ
มันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าเป็นทางระบบที่เสียอย่างเงี้ย
อืม ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะพี่เพราะผม ไปเนี่ยผมเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบเจอตลอดอะ
ครับ
อืมแล้วประเด็นคือย้ายห้องแล้วก็ยังมีแบบเหตุการณ์แบบนี้อีกเนาะ
อืม ใช่
ครับ
ใช่ใช่ขนาดย้ายห้องแล้วนะครับพี่ <laughs> ยังเจอ
อืม ครับ
ไม่ไหวจริง
นี่แม่ง ตามไปทุกจังหวัดเลยนะ
ตามไปทุกจังหวัดเลย
ไม่ว่าไปที่ไหนก็ต้องเจอที่นั่นเลยโอ้โห
พี่บอลเป็นคนโชคดีมาก
ยังแจ๋วอะ
ๆโอ้เหนื่อยจริง
เออตลกอ่ะ
แล้วทุกจังหวัดจริงๆนะน้องซัน
ทุกจังหวัดเลยฮะ
แม้กระทั่งน้องบอลเนี่ยไปที่ชลบุรีก็โดนอีกครับ
ชลบุรีก็เจอเหรอพี่
ๆครับ
โอ
โอ้โห
เหตุ้การณ์คล้ายๆกันนะครับพี่
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันเลย
ยังไงบ้างฮะ
ไอ้โทรทัศน์เปลี่ยนเองไฟเปิดเปิดปิดปิดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับผมไอ้นี่แหละผมย้ายห้อง
อืม มาเป็นตัวไหม
ที่ที่ชลบุรีเนี่ยครับ
มาให้เห็นแบบให้เห็นเลยไหมครับ
อืมไม่ไม่เห็นเป็นตัวครับพี่ใช่เป็นแอร์ครับผีแอร์
อืม ครับ ผีแอร์
ผีแอร์
<laughs> ผีแอร์
เปิดปิดเอง
เปิดแอร์ปิดเอง
ไม่ใช่เปิดปิดเอง
ครับ
เราเราได้คุยกับเขาไหมเฮ้ยกูร้อนเว้ยจะปิดอะไรอะไรเงี้ย
โอ้โหผมก็แบบไม่ไหวอะพี่ก็ด่าแบบเนี่ย
ครับ
พูดออกไปอะไรแบบนี้ครับ
แสดงว่าผีมันหนาวนะไม่หนาวก็
อืม
ปิดแอร์
ใช่ครับ
ร้อนนะ นะ
เออ
เปิดปิดอยู่นั่นแหละแบบเหนื่อยอะแล้วผมแบบไม่ไหวแล้วย้ายห้องดีกว่า
ครับ
พอย้ายห้องแล้วเป็นไง
พอย้ายห้องแบบ ก็ยังเจอเหมือนเดิมพี่
ก็ตามมาเหรอฮะ
ตามมาเหมือนเดิมแล้วแบบแอร์ก็เปิดปิดทีวีก็เปิดปิดอ่ะ
ครับ
ใช่ครับ
อื้อฮือ
เนี่ยผมว่ามันมันไม่ได้ผิดพลาดทางแบบพวก
วงจรละ
วงจรอะไรพวกเนี้ยพี่ผมอืมผมเจอทุกรอบเลยไป
ครับ อื้อฮื
ครับ
เป็นเป็นผมเป็นพี่บอลเนี่ย
อ ครับ
คือก็เหนื่อยนะเหนื่อยจากเล่นคอนเสิร์ตแล้ว
เหนื่อยครับพี่พอเลย
ยังมาเจอผีเยอะอีกนะฮะ
ใช่
เห็นว่าเจอผีเยอะขนาดที่ว่ามีแขวนอะไรติดตัวไว้ฮะ
<laughs> ผมผมเคยเคยแขวนครับพี่เคยแขวนพระเคยแบบ ห้อย อ่าหลวงปู่เวสสุวรรณนะครับ
อ๋อ
ท้าว
ใช่ใช่ท้าว
ห้อยท้าวเวสนะครับ
ท้าวเวสใช่ไหม
เวสท้าวเวสใช่ครับก็เหมือน
ครับ
เหมือนก็เอาไปตั้งบนหัวเตียงอะไรเนี้ยเขาเขาก็ไม่กลัวนะพี่ผี
ครับ
ก็ไม่กลัวเลยฮะโอ้
<laughs> ไม่กลัวนะผมก็ยังเจออยู่เหมือนเดิมผมก็เลยแบบ
ครับ
เอาไม่ห้อยดีกว่า
อ
อืมื ทุกวันนี้ผมก็เฉยๆแบบไม่ไม่ค่อยแบบไป
มครับ ครับ
อืม
มีแบบอะไรที่ไปป้องกันผีอะไรแบบนี้
อา
พี่ก๊อตฮะ
ครับ
เราจะเลี่ยงหลีกเลี่ยงยังไงได้บ้างครับกับการที่เราไม่อยากเจออะไรพวกนี้พี่
คือต้อง ต้องมีสติ แล้วก็เพิ่ม ฝึกนั่งสมาธิเพิ่ม อย่างเงี้ยครับ <coughs> ใช้สมาธิเพิ่มหล่อหลอมจากความแกร่งให้มันสร้างจากข้างใน
อืมครับพี่
อย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับ <coughs> เพราะถ้าเรามีจิตเราแข็ง สมาธิเราเพิ่มปุ๊บ อย่างเงี้ย มันอยู่กับเราทุกที่ทุกขณะนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งเราจะหลับจะตื่น
อ๋อ
เราสามารถ control มันได้หมดไงครับ
แต่ว่าทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจิตแข็งขึ้นนะพี่จากแต่ก่อนแล้วแล้วแบบ
ครับ อา
เวลาแบบเจอไอ้เรื่องพวกเนี้ยผมแบบพยายามสู้อะแล้วแต่
ครับ อืม
เรื่องราวมันก็พยายามแบบ มากขึ้นเนี่ยพี่
อาใช่ครับ
ได้เห็นแบบมากขึ้นแบบอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ครับ
มันเหมือนเป็นเลเวลไหมครับพี่
อืม มันเหมือนกับ
ยิ่งเราแกร่งเรายิ่งเจอ
ใช่ มันก็จะยิ่งแบบ เราก็ต้องพัฒนาตาม
ครับ
เราก็ต้องพัฒนาขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เงี้ยครับอุปสรรคเหมือนเงา
โอ้โหไม่ไม่หรอกครับ
อืม <chuckles> ครับ
แค่แบบว่าทัวร์คอนเสิร์ตอย่างเดียวก็หนักแล้ว
ครับ
ครับ
เจอผีเยอะขนาดนี้
อา โอ้โฮ น้องซันรู้ไหมครับ เห็นน้องบอลเล่ามาเสียขนาดเนี้ย
ครับ
เรื่องวิญญาณ เรื่องผี เห็นผีเห็นวิญญาณเต็มไปหมด
ครับ
ครับ
แต่ไม่เชื่อในเรื่องราวของพิธีกรรมครับ
ครับ
จริงไหมครับ?
จริงครับพี่
ทำไมทำไมพี่ถึงไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องเราเพราะว่ามันศาสตร์เดียวกันไหมฮะพี่บอลไปอยู่ในแขนงเดียวกันเรื่องผีกับเรื่องพิธีกรรม
ครับ คล้าย ๆ ครับ บริบทคล้ายๆน้องซันคือปกติคนที่เชื่อเรื่องผีวิญญาณสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย
ครับบริบทคล้ายๆกัน
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยตีไปเนี่ยจะต้องเชื่อเรื่องพวกพิธีกรรม
พิธีกรรม
อืม
ใช่ครับ
อ่า
แต่ทำไมน้องบอลไม่เชื่อครับ?
อ่า ช่วงแรกๆเชื่อครับพี่
ครับ
ใช่ครับก่อน ในช่วงแบบวัยแบบ
ครับ
วัยเด็กอยู่
ครับ
ใช่ก็เชื่อเรื่องพิธีกรรมอะไรเนี่ยครับแต่พอมาแบบโตๆมาแล้ว
แสดงว่าต้องไปเจอช็อตอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบ
ไม่เอาละ
อืมใช่ใช่เปลี่ยนความคิดอะไรเนี่ย
ไม่เอาแล้ว ใช่เปล่า ครับ
ใช่ใช่เนี่ยครับก็เจอ
อาจจะไปเห็นตื้นลึกหนาบางอะไรบางสิ่งมา อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ใช่ผมก็เลยแบบ
ครับ
อืมอยู่ในความเป็นจริงดีกว่าพี่
ครับ
ตรงตรงจุด
อืมเรื่องพฤติกรรมอะไรแบบนี้
จุดนั้นที่ทำให้พี่บอลไม่เชื่อนะวันนั้นพี่บอลเจออะไร
อืม
ด้วยแบบความคิดของผมเองดีกว่าพี่ผมไม่ได้ไปดูแบบอะไรแบบสิ่งเสพสิ่งอะไรมา
ครับ ครับ
ครับ
อะไรนะครับใช่ครับมันมุมมองของผมมันทุกวันนี้มันมันเริ่มเปลี่ยน
อา
เปลี่ยนทุกอย่างเลยแบบใช่เรื่องพวกนี้อะไร
เหมือนใช้อารมณ์แบบใช้หลักเหตุและผลมากขึ้นวิเคราะห์มากขึ้นใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับพี่ ใช่ใช่ครับอยู่กับความเป็นจริงแล้วแบบ
ครับ ครับ
อืมครับผมไม่ได้งม
อืมเฮ้ยดีนะอันเนี้ยถือว่าเป็นมุมมองที่ดีมากครับน้องซัน
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ครับ
เราไม่ได้แบบว่าไปพาดพิงใครหรืออะไรยังไงมันอยู่ที่เรื่องนี้มันอยู่แต่แล้วแต่คนนะพี่ก่อนครับ
ครับ อืมมันเป็นปัจจัตตังอะ รับรู้ได้เฉพาะคนครับ
ครับพี่
ดีครับ บางทีถ้าเรามีเหตุผลมากขึ้น อย่างเงี้ย มันก็เราสามารถตัดสินใจหรือวิเคราะห์อะไรบางสิ่งได้ด้วยตัวเราเองเลย
ใช่ ครับผม
ครับ
เห็นว่าช่วงเบญจเพสเนี่ยพี่บอลก็เคยเจอเคยโดนอะไรอย่างนี้มาเหมือนกันเหรอฮะ
อืม โอ้ช่วงนั้นตอนอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะประมาณนะครับก็เหมือนแบบผมก็ไปทำงานครับเดินทางแบบนั่งแท็กซี่อะไรเนี่ย
ครับ ครับ
ครับ
ใช่พี่พี่จำโค้งไอ้รัชดาได้ไหม
จำได้ครับ
โค้งแบบกี่หลายร้อยศพแล้วพี่ตรงนี้
ครับ
ตรงโค้งนั้นเหรอฮะ
ตรงหน้าศาลนะพี่ที่มีแบบศาลอะไรอยู่ตรงตรงกลาง
ครับ
ตรงเกาะกลางใช่ไหมฮะ
นะครับไม่รู้ต้นอะไร
อา
<laughs> ใช่
โค้งเดียวที่พี่ต่ายเล่าวันนั้นน่ะ
อ๋อใช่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 
ครับ
ครับผมแล้วทีนี้ก็ผมก็เดินทางกลับจากที่ทำงานอะไรเนี่ยผมก็นั่งแท็กซี่ไปสักพักหนึ่งแท็กซี่แบบไปสะดุดอะไรไม่รู้พี่แล้วรถแบบคว่ำพลิกแบบปับปุ๊บปับปุ๊บปับแบบนี้เลยพี่
ครับ ครับ อุ๊ย อันนี้ตอนกี่โมงครับ?
ใช่ช่วงประมาณนี่แหละพี่สามสี่ทุ่มเนี่ยครับโอ้
โอ้โฮ
ใช่
สามสี่ ทุ่มช่วงนั้นยังมีรถอยู่เลยนะ
คว่ำเลยพี่แบบ กลิ้งแบบกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับแบบเนี้ย
ครับ
แล้วแต่ว่าในใจผมคิดว่าแม่งไม่รอดแล้วว่ะ
ครับ
อ่า
อืม <laughs> แล้วแล้วสักพักหนึ่งก็พอหลังจากที่แท็กซี่
พลิกคว่ำ
แบบพลิกคว่ำเสร็จแล้วผมก็แบบออกมาเชี่ยลงดูเป็นอะไรวะมันแต่โชคดีไม่ไม่ได้เป็นอะไรครับใช่ใช่โชค
ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมฮะ
ครับ โอ้โฮ นี่ดีมากเลย
ใช่
<chuckles> นี่อยู่ในพื้นที่ของพี่ต่ายเลย <chuckles> ไม่รู้เคสนั้นพี่ต่ายไปไปเจอกันหรือเปล่านะ
พี่ไต่ไปช่วยหรือเปล่าเออ
ครับพี่
แล้วคนขับเป็นยังไงบ้างฮะ
คนขับคนขับนี่ก็ไม่ไม่เป็นไรเหมือนกันไม่เป็นไร
ได้ถามเขาไหมว่าเฮ้ยทำไมพี่ทำ
ใช่ใช่
อา
พลิกพลิกคว่ำอะไรได้ได้ไปคุยกับเขาไหมฮะ
ก็ก็คุยเขาเป็นเขาบอกว่าเหมือนเขาไปหักอะไรสักอย่างอะพี่
น่าจะหักหลบอะไรบางสิ่งนะพรวดพราดมา
อืมหักหลบอะไรบางอย่างแล้วสักพักหนึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะพี่
ครับ
ใช่แล้วแบบมันก็พลิกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
มันแวบเดียวนะฮะ
โอ้โฮ
แวบเดียวเลยครับ
ดีนะไม่เป็นไรเลยนะน้องบอล
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับพี่ผม
ถือว่าเหนียวมากเลยนะ
รอดตาย
ครับ
เออคือตรงนั้นคือจะมีเกิดอุบัติเหตุบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากครับ
ครับพี่
โอ้โฮ เห็นว่าปกติทัวร์คอนเสิร์ต
อืม
อย่างเงี้ย ไปต่างจังหวัดบ่อยใช่ไหม ใช่เปล่าน้องซัน
ใช่ใช่ครับ
เพราะทัวร์คอนเสิร์ตต้องไป
หลายจังหวัดมากใช่ครับ
หลาย ๆที่อย่างเงี้ยนะ เจออะไรแปลก ๆ บ้างไหมครับ?
อืมก็ ก็เจอครับพี่เจอพูดถึงก็เจอเจออยู่ครับ
ครับ ครับ ขอขอเคสแบบที่แบบ
เหมือน
โอ้โฮ แม่งแรงว่ะ
แรงเลยใช่ไหมครับอ่านครศรีธรรมราชครับพี่
ครับ อืม ลงใต้เลยคราวนี้ครับ
ลงใต้อีกแล้วนะ
ใต้แล้วครับ
ครับ เป็นยังไงครับตอนนั้นครับ?
ใช่ครับก็เหตุการณ์เดิมเลยพี่แบบว่าไปทัวร์อะไรกันมาเสร็จอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับอยู่โรงแรมหนึ่งอยู่ในเมืองเลยครับ
ครับ ครับ
เมืองนครใช่แล้วก็เหมือนไปทัวร์อะไรกันเสร็จหลังจากนั้นก็กลับมาพักผ่อน
ครับ
ครับผมช่วงเวลาตอนนั้นประมาณตีสี่ได้พี่
โอ
โอ้โ
ใช่ใช่
้ จังครับ
ฮครับ
ตีสี่ตีสี่แล้วก็กึ่งหลับกึ่งตื่นแบบโอ้โหนี่เห็นมาหลายคนเลยพี่
ครับ
ใช่
แล้วก็วี้ดเหมือนเดิมเปล่าครับ
ใช่ครับเหมือนเดิมเลยมาที่วีดที่หูแล้ววุบไปแล้วเห็นแบบโหมีทั้งเหมือนมากันทั้งครอบครัวพี่
ครับ ครับ
ในห้องนอนเราแหละฮะ
ใช่ ใช่ครับมายืนแบบกวนแบบยังไงอะพี่แบบมาก่อกวนผมอะ
อืม ก่อกวนยังไงครับ?
คือแบบมาเขย่าเตียงแบบมาดึงแบบผ้าปูที่นอนอะไรอย่างเนี้ยครับพี่
อุ๊ย รอบนี้นี่ถือว่าคุกคามแล้วนะ
โอ้ย
คุกคามเลยใช่
คุกคามครับ
ใช่
ใช่ใช่
พี่
ครับ
นี่มาหลายคนเลยอืมแล้ว
ครับ ครับ แล้วเขาพูดอะไรมั่งไหมครับ?
ไม่พูดครับพี่ไม่พูดเขาแบบมาดึง
อืม ครับ
มาเขย่ามาดึงออกมาข่มเราให้เรากลัว
อ่าผ้าห่มอะพี่ใช่ใช่ผ้าห่มผ้าห่มใช่มาดึงแล้วแบบมาเขย่าเขย่าอะไรนี้ครับใช่
ครับ อา แล้วน้องบอลทำยังไงครับ?
ผมก็
ย้ายอีก
ย้ายอีกแล้ว
<chuckles> ย้ายเปล่าครับ
ไม่ย้าย
ย้าย
รอบนั้น
ย้ายห้องไหมฮะ
ไม่ย้ายครับพี่ผมก็ไปเรียกพี่ที่นอนอยู่ข้างๆพี่แม่งไม่ไหวว่ะผมเจอแบบไอเนี้ยมากวนแบบผมไม่
ครับ ครับ
อื
ได้หลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ม
อืมใช่ครับแล้วผมแบบก็ไม่ไม่ได้นอนสักสักแป๊บนึงอะพี่คือแบบพยายามแบบไม่หลับต่อ
ครับ ครับ
ถ้าหลับต่อมันต้องมีแบบ
เดี๋ยวเจออีก
เหตุใช่
ครับ
มันจะมีแบบอะไรพวกนี้มาต่อพี่
อ่าอ่า
ในขณะที่แบบผมแบบอ่ะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วแล้วสักพักหนึ่งผมแบบเผลอ
หลับไปต่อ
หลับไปต่อแล้วมันก็จะมาต่อพี่
ครับ
อ๋อ
ใช่ใช่
แสดงว่าพี่วันเคยเจอแบบว่าโอเคเราเราเราสลัดออกแล้ว
อืมอืม
แล้วพอหลับต่อปุ๊บไอ้นั่นแหละมาอีก
ได้มาอีกพี่มันก็เจอเหตุการณ์นี้เข้ามาอีก
อืม
แล้วผมก็พยายามแบบบอกไว้แบบไม่ไม่หลับต่อ
ครับ
ใช่ครับ
เออหลับเดี๋ยวกูเจอพวกมึงอีกแน่เลยกูไม่หลับดีกว่า
ประมาณ <laughs> ประมาณชั่ว ใช่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะพี่
ครับ เป็นชั่วโมงเลยเหรอครับ?
แล้วค่อยมาหลับใช่ใช่แล้วค่อยมาหลับ
ครับ
ครับ
อื้อฮือ
ไอเหตุการณ์ที่พี่บอลบอกว่าเคยตื่นขึ้นมาแล้วก็
ครับ
เจอผีใช่ไหมแล้วพอตื่นขึ้นมาปุ๊บพอเรากลับไปหลับต่อเนี่ยแล้วเราเจอเดิมอันนั้นเหตุการณ์ที่ไหนครับพี่พอนึกออกไหม
อืม อืมเหตุการณ์ที่รัชดาสามสองครับ
รัชดาสามสอง
ใช่
อ๋อ ก็คือห้องพักเดิมแน่เลยนะ
ผี
ห้องพักเดิมอ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ใช่ครับผีชุดขาว
ห้อง ห้องอีผมยาวนั่น
<laughs> ใช่อื
ครับ
อ
นั่นแหละ
ไอ้นี่แบบเจอบ่อยมากพี่แบบ
ครับ ครับ
แบบเอาผมเกือบทุกวันเลยพี่
ครับ
แล้วมีเสียงเคาะประตูอะบอกบอกบอกไปนี้แล้วสักพักหนึ่งก็มีเสียงแบบคนแบบเหมือนเดินลากโซ่อะพี่แบบ
อือหือ
ครับ
คือ
ใช่ใช่เหมือนแบบโซ่ตรวนอะพี่
โอ้โฮ